ดีใจจังเลยได้มาคุณพี่อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดนี่
เดี๋ยวสะดุดนะสะดุดนะ
ใช่ใช่
ทุกก่อนเขาเจอ <laughs> พี่เปีย
เจอท่านคุณพี่เจอท่านดวงดาว
ดีใจพี่เปียจ๋าสวัสดีค่ะโอ้ยยังหน้าเหมือนเดิมเลย
โอ้นี่อาจารย์อาจารย์อาจารย์ด็อกเตอร์อาจารย์สวัสดีครับ ไปไปดูหนัง
<laughs> เอ๊ะสวยยังสวยอยู่ค่ะ
อาจารย์
สวยเหมือนเดิมเลยค่ะคุณเปีย
ไปลมแล้วเนาะ
ไป
จำผมได้ไหมเอ่ย
มนัสมนัสจำมนัส
มนัสกิ่งจันทร์
โอ้ย
ลุง ลุงอ๋อลุงสายโทษโทษพี่แตง
ค่ะค่ะไม่เป็นไร
เนี่ย
ดีใจดีใจ ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ป่ะพี่ค่อยๆพยุงเดินไปที่โรงหนังเถอะป่ะมันมันสายแล้ว
ฉายหนังหนังฉายแล้วค่ะหนังฉายแล้วค่ะ
ไม่ว่านะถ้าอยาก
ป่าเทพไปใช่ไหมป่าเทพไป
เชิญค่ะ พี่เปียเดินดีๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องเรื่องนางแบบ
โอ้ยเลือกหนังแบบพี่เปียยังสวยมาก
ป่าเทพเบาๆหน่อย
อ๋อพี่เปียไม่สบาย
อย่าอย่าพาอย่าพาเดินเร็ว
<laughs>
ค่อยๆนะ ค่อยๆสิ
อยากสวย
เทพจองคนเดียว
เรามาอยู่ข้างหลังทำไมเนี่ย
พี่กิ่งระวังขวาระวังอ่าปึ๊บไม่เป็นไร เทพจะดูแลพี่อย่างดีเลย เปียช้าๆนะครับ เปียช้าๆไม่ต้องรีบ
แล้ววิวเหรอ
วิวขึ้นไปข้างบนแล้ว
เอาเหรองั้นก็พาเข้าลิฟต์เลย
เข้าลิฟต์เลยใช่ไหม
ขึ้นลิฟต์ไปเลย
ฝั่งไหนไม่รู้ ฝั่งโอเค
เราต้องพาไป
ที่เก้าเลย
มาสิ
โอเคอ่าทางแคบแล้วโอ้ในหลวงจบพอดี
ขอให้ทุกค่ะ
คุณคุณเปียทิพย์เพิ่งเคยดูครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะชอบนะคะ ก็เป็น ถึงแม้จะเล็กน้อยแต่ก็เป็นอะไรที่สอนคนได้นะคะว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่น่า ทำนะคะ เราจะต้องเก็บไว้ดีๆจะมีคุณค่านะคะ
ครับผมนี่เป็นหนังเรื่องแรกที่คุณเปียทิพย์ไปถ่ายที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ภาคหลังก็มีไปแต่เขาเอา เอาไปเลยถ้าไปอยู่แล้วไปไปฉายที่นี่หรืออะไรไม่รู้ไม่เห็นมาฉาย
อ๋อไม่เคยไม่ตอนนั้นไม่เคยได้ดูเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่จะมาเคยจะได้
เจอกันนะครับด้านหน้าแต่ว่าอย่าเพิ่งลงมานะครับ
ค่ะ ขอให้พี่เปียสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็พวกเรากลุ่มยายหลานวันวานนะคะที่ชอบดูหนังไทยแล้วก็ชื่นชมพี่เปียมาตลอด
เจอ
แล้วก็วันนี้มีโอกาสได้มาพบแล้วก็เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะขอให้พี่เปียสุขภาพ
ขอบคุณ
เดี๋ยวต้องประคอง
แข็งแรง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แต่เป็น
ทำไมรู้ว่าชอบเนี่ย
เดี๋ยวนั่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
คุ้มวงสามกันยา
นี่เปียเขียน เปียเขียนเองด้วย
ครับใช่ครับตั้งแต่ปีห้าสองนะครับแม่แม่เปีย
ตลาดพรหมจารี
ใช่
ดูสิเดี๋ยวจะเห็น
จำได้ไหมที่เอาไม้ไฟไปพายฟาดคนร้ายปาก
โอ้โห เทคนิคนะ
เทคนิคนะ
จะจะเล่าให้ฟัง
ครับ
อันนี้ ไม่ไม่ไม่มีไม่มี อะไรที่นั่นนะ
ครับ
เออ
อ่า
ไม่มีใครเจ็บ
ครับ
เป็นคนที่ ถือสาเด็ดขาดว่า
ครับ
ไม่ให้เหนื่อยให้ให้มีเอ่ออะไรนะไม่ให้มีอะไร ทำให้เรานะต้องเจ็บต้องปวด
ครับ
ก็เทคนิคอันนี้ ที่ที่ใช้ดูแลเด็กเรื่องดี
ครับ
น้องน้องน้องเป็นเป็นดู
โอเคโอเคเรื่องหนังให้พี่เปียสักเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> ฟาดพวก
หนูหนูจ๋าไม่มี
อ่ะคุณพี่สมมติก็ได้สมมติท่อนแขนคุณพี่เป็นไม้พายก็ได้เออเออนี่แน่
อันนี้อันนี้อ่า
โอ้โห
เนี่ย
มา
คราวนี้เนี่ย
นี่